มาครับ มาลุยกันต่อ ตอนนี้ Crystal Palace ก็ หก นัด แปด คะแนนอันดับที่ สิบเอ็ด โอ้โห ถือว่าผลงานพอใช้ได้ของโค้ชเฮนรี่ ส่วนอันดับหนึ่งก็เป็นลิเวอร์พูลเบียดแย่งกับเอเวอร์ตันอยู่ สิบห้า คะแนนเท่ากัน โอ้โห เอเวอร์ตันอยู่ดีก็มาแรงเฉย อือหือ ภาพหน้าปก เอเซ่หน้าทิ่ม ภาพมีเยอะแยะไม่เลือก มาดูชุดดาวรุ่งที่สเกลเราหามา วันนี้จะมีใครพอใช้ได้หรือเปล่า โอ้ หนึ่งคน อืม เอลโกอาเวเต้ ดึงมาดูก่อน ค่อยว่ากัน ใช้ได้หรือไม่ได้ <coughs> โอ้โห สัญชาติบราซิลไม่มีเลยเว้ย ส่วนแนวรับพวกกองหลัง จะมีใครน่าสนใจมาเพิ่มอีกไหม ไม่มีว่ะ สามแนว มิดฟิลด์ สามมิดฟิลด์ที่เราได้ วาเลริโอ กัตติ ใช่ไหมวะ ช่างมัน ไอ้หนูกัตติ น่าสนใจอยู่ stat ก็ถือว่ามี speed ต้น ส่วนมอเรติที่เราเซ็นมาตั้งแต่แรกๆนั้นก็ยังอายุ สิบห้า อยู่ยังดึงมาไม่ได้ เวเลนตินี่ โอ้โห เวเลนตินี่ อายุ สิบหก แล้วดึงได้ โอ้โห ไอหมอนี่ ค่าความสามารถน่าสนใจเลยทีเดียว ส่วนคนอื่นๆที่เหลือก็จะมีริว่า ริเว่ อ่านไงวะ กุยโดริว่า ริว่า ช่างมัน โอ้ มากันที่ Crystal Palace เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ ก็วันนี้ก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกนัดที่ เก้า ของโค้ชเฮนรี่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของ
Two out-and-out wingers.
Crystal Palace วันนี้ก็
They give width,
มาด้วยกองกลางชุดใหม่
the ball's on the opposite flank. Their performance is key today.
<coughs> พอเราเริ่มได้เด็กๆที่มีแววแล้วพวกตัวจริงก่อนหน้านี้ที่เป็นพวกอายุเยอะๆก็ค่อยเฟดออกไป ส่วนมาดูเลสเตอร์ซิตี้ของเบเดอร์โรเจอร์ ซึ่งในตอนนี้ในชีวิตจริงก็สถานการณ์ของเลสเตอร์ก็ไม่ค่อยดีนัก อืม เจมี่วัตตี้ เปเป้ไปเล่นกลางรับ โอ้โห คิดอะไรเนี่ย วาดี้มาทางด้านซ้าย โอ้โห อืม มิเชล ปานโอ้ย มาดูเว้ย เจาะทางกราบขวาของเราอีกแล้ว ทุกทีมเลย วาเลนตินี่ไหลมาให้โรเบิร์ต ยิงดู โอ้โห ไม่ผ่านมือชไมเคิล เฮ้ย ถือว่ากินชไมเคิลยากลูกแบบนี้ อืม พติไหลงามๆมาให้วาเลนตินี่ วาเลนตินี่จะทำยังไง ยัดไปเลย โอ้ย เข้าเฉย เฮ้ย ยิงดีเหมือนกันดีกว่า ไอ้หนู ขึ้นนำไปแล้วของเจ้าบ้าน หนึ่งศูนย์ เฮ้ย เป็นเล่นไป อือหือ ซัดซ้ายลูกนี้ อย่างงาม อู้ ถือว่า ดึงมาถูกคน วีว่า วีว่าม้วนมาฝากมาที่มาติน ยังไงโรเบิร์ตแทงช่องนี้ให้ซาฮา ซาฮา เน่งๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือ โอ้โห สวนเป็นหายเว้ย ทีมเราก็ ถือว่าสวนคม อี พี ที่แล้วก็สวนคม อืม เลือกมุมยิงเลย ซาฮา สวยงาม ซาฮาก็ถือว่า ยังเป็นตัวจริงคนเดียวที่ โค้ชเฮนรี่ยัง ให้พี่แกยืนตัวจริงอยู่ เพราะยังไม่มีใครมาแทนพี่แกได้ เปิดมาลูกนี้ โอ้โห โรเบิร์ต โอ้โห เกินไปแล้ว ไอ้หมอนี่ โอ้โห วิ่งไปหาโค้ชก่อน เฮ้ย ชิบหาย วิ่งผิดทาง โอ้โห วาเลนตินี่อีกแล้วว่ะ เปิดโคตรแม่น เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ สามกองกลางที่เราดึงเข้ามาใหม่ ชุดนี้ อืม ตีมัน ตีมันให้หวาดีพลิกลูกนี้ โอ้ย โคตรเร็วเลย โอ้ ถึงจะอายุเยอะแต่ความเร็วพี่แกก็ ยังเหลือหลาย อืม เอนเดอร์สันเราถลาไปอีกทางหนึ่ง โดนพลิกเข้ามาไล่ไม่ทันเลยเว้ย ยัดเสาแรกเข้าไป มีอะไรง่ายๆมาให้โรเบิร์ต อือหือเฮ้ย ลิว่าโอ้โหย เฮ้ย ยิงดีกันจังวะกองกลางชุดนี้ นี่ครั้งนี้วิ่งไปถูกทาง ขอกอดโค้ชหน่อย เฮ้ย ต้องอย่างนี้ดิวะ อุตส่าห์ให้โอกาส อืมยิงคมจริง โอ้โหชไมเคิลเกือบปัดได้ อืม มาติน ฝากมาที่ริว่า โรเบิร์ต วาเลนตินียังไง อือชไมเคิลออกมาไม่สุด เจอเจ้าหนูวาเลนตินียิงสวนเข้าไป โอ้โห อะไรของเลสเตอร์เนี่ย สี่หนึ่งไปแล้ว อือหือออกมาดีเฉย สามกองกลางชุดนี้ อืม ชิบหายแล้ว อืม บอลกระชอกเข้าทาง ตบเข้ากลางมาลูกนี้ โอ้โห เมดิสัน ดีนะมายิงช่วง ทดเวลาเนี่ย โอ้โห โอ้ย ชุดนี้ของทีมเรา ยิงได้ห้าลูกเลยเหรอวะ
Wow.
เกินคาด วีว่าเก็บครองบอล รอหมดเวลา โอเค นัดแรกของ อี พี นี้เก็บชัยชนะไปได้แบบถล่มทลาย เปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ไป ห้าต่อสอง โอ้โห สุดยอดว่ะ ผลงานร้อนแรงสุดๆ อ้าว มีลาซิโอยื่นซื้อเอเซ่มา พอ ผมได้ พวกเด็กชุดนี้มาเล่นกองกลางแล้วก็รู้สึกว่าเอเซ่ก็น่าจะไม่ได้เล่นต่อแล้วล่ะ เพราะน่าจะปั้นพวกสามตัวนี้ยาวๆไป ขอ สามสิบห้า ล้านได้ไหม เอเซ่เนี่ย อือหือ เขายืนยันที่ ยี่สิบห้า ล้านว่ะ เฮ้ย ต้องแตะ สามสิบ ล้านแล้ววะ เอเซ่ สามสิบ ล้านยูโร ว่าไง อื้อหือ ตกลงเร็วเลยนะมึง ไม่เป็นไรก็ขายขายไป ขายอย่างเดียวจนเงินมีเป็นร้อยล้านแล้ว โอ้โห อาร์เซนอล อื้อหือ เจออาร์เซนอล โอ้ย ชิบหาย มา
Is the big question.
เสียผู้เล่นตัวจริงของ Crystal Palace อะไรเนี่ย โอ้โห ทีมเรา top score เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ
Their two holding midfield players
มาดู line up ของอาร์เซนอล
can get on the ball
มิเกล อาร์เตต้าวันนี้มาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
then allow the attacking players to show their creative quality.
อือหือ ริชาริสันย้ายมาอาร์เซนอลเว้ย ปาเตสมิธโล โอ้ ก็ไม่น่าเกลียด
Well, the wingers will be key here.
ส่วน Crystal Palace ของเราก็ยึด
Right time to come infield.
ตามเดิมก็
Centre forward.
ชุดสามกองกลางตัวเทพ ดาวรุ่งของเรา มากันครบ กติริวาเวเรตินี โทมัสปาเตไหลมาให้ลูกนี้ ง่ายเกิน ไม่ได้กินบัตแลน เฮ้ย ทำไมข้างบนมันว่างอย่างนั้นล่ะ กติแทงลูกนี้ยังไง มาตินโหยยิงโคตรเหนือ โอ้โห เข้าเฉย โอ้ร้ายกาจจริงๆ ไอ้หนูคนนี้ อือหือ ถือว่าแทงสวยกติ โอ้โห สวยงาม ลูกนี้ มาติน โกยังเป็นเรโน่อยู่หรือเปล่าวะ ถ้าดูไม่ผิด มาตินลากมาอีกแล้ว มาติน อือหือ ยังได้อยู่ เปิดเข้ากลางมา โลเปิด โอ้ย โคตรสวย โอ้ อะไรเนี่ย อาร์เซนอล หลังดูยุบยวบ อือหือ เทียนี่พยายามจะสกัด แต่เอาไม่อยู่ อุ้ย พักอก ซัดเต็มข้อลูกนี้ โทมิยาสุน่าจะวิ่งมาไม่ทัน ใช่โทมิยาสุหรือเปล่าวะ มาตินมาอีกแล้ว มาติน ดีป่ะ ให้โรเบิร์ตแทงช่องนี้ อาซา โอ้พี่ใหญ่ อู้ยยิงดีจัดลูกนี้ โอ้โห ไหลแล้ว ไหลแล้ว อาร์เซนอล เป็นไปได้ ไหลน้ำหนักพอดีเป๊ะ เจ้าหนูโรเบิร์ต เมแทงมา โอ้โห มาติน จอทางเทียนี่อย่างเดียว ลีว่า ลีว่า มีความเร็ว ยังไง แต่มาให้เวเลนตินี่ ฝากมาที่โรเบิร์ต โอ้โห โรเบิร์ต โอ้โห ปี เซตดาวรุ่งนี้เรา มันแจ่มแมวอย่างนี้ อยู่ถูกที่ถูกทางแล้ววิ่งเติมสวยมาก บริตินี่ ส่วนพี่คนนี้แกก็เน่งๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือ เจ้าหนูโรเบิร์ต สมิโล มาเจาะทางเมแต่ เม ชิบหายแล้ว ยิงโอ้โหบาเลน โอ้โคตรเซฟ ซาก้า ซาก้ายึกยัก พลิกกลับมาได้เฉย โอเดกาด โอเดกาด ติดเสา โอ้ ซาฮา ม้วนลูกนี้เข้ากลางมา ไหลมาให้โรเบิร์ตมีความเร็วโรเบิร์ต โรเบิร์ตยังไง โอ้ย โอ้ ไหลแล้ว ไหลแล้ว โอ้โหยิงคมชิบหาย นัดที่แล้วก็ยิงห้าประตู นัดนี้จะห้าอีกเหรอ สมิธโล สมิธโลคือโอเดกาดลูกนี้ โอ้โห ตีไกลแตก ว้าว เกินไป โคตรเวอร์ลูกนี้ อือหือ บอลจากเท้าโอเดกาดแล้ว ย้อนกลับมาให้โอเดกาดยิง เพื่อทำไมพี่แกไม่ซัดตั้งแต่ตอนนั้นเลย โอ้โห ปาเตขึ้นมาสูงยังวะ คติ ไหลง่ายมาโรเบิร์ต แทงมาให้ซาฮา ซาฮา ยกลูกนี้โรเบิร์ต โอ้โห แฮตทริก โอ้ เกินไปไหม ไอ้หนูโรเบิร์ต เฮ้ย โอ้โห สวนคมสุดๆ นัดนี้ อือหือบอลเล่เลยว่ะ ไม่จับเลยว่ะ เกินไป วีว่า มา เปิดเข้ามาลูกนี้ อืม อ้าว โรเบิร์ต ซิกแซก หาช่อง หาช่อง ยังไง โอ้โห เป่าหมดเวลา เฮ้ย ก็ Crystal Palace มาเยือน เอมิเรตส์สเตเดียม ถล่มอาร์เซนอลไป หนึ่งต่อหก โอ้โห เป็นไปได้ว่ะ มากันที่นัดต่อไป Crystal Palace เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลนะ โอ้ น่าสนใจ เดี๋ยวนี้นิวคาสเซิลเขาก็เจ้าของทีมเขาก็น่าจะรวยที่สุดในโลกแล้วมั้ง แต่ยังเสริมทัพ จัดเต็มไม่ได้
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
อื ม
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
เฮ้ย เอา หน่อยบัตแลน
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
ฟอร์มดีมานี่ วันนี้ กติ ยังไงกติ มาให้วาเลนตินี วาเลนตินี มาติน โอ้ย มาติน โอ้โห โคตรเด่นเลยว่ะวันนี้ เจ้าหนูมาติน ฟรานซิสโก มาติน ปีกชาวบราซิเลียน แต่ skill move ไม่ห้านะ เล่นท่ายากชีพหาย วาเลนตินีเบิ้ลมาให้กติ ฝากมาที่ริบะ แทงมาให้วา เอามาตินนี่วาโอ้ย โคตรคมเลย โอ้โห ฟอร์มดุสุดๆ ลูกทีมเรา นี่มันพลังวัยรุ่นพาเลทโคตรโหด อือหือ แต่จะยิงเสาแรกก็ได้นะ แต่ลองยัดเต็มแรงข้อ เฮ้ย เต็มข้อดู วิลล็อก ไหลง่ายมาให้โจลินตัน โยกลูกนี้ อื้อหือ เซ็งแม็กซี่แมง เกินลูกนี้ โคตรสวย อือหือ โจลินตันยกลูกนี้ข้ามหัวของเมย์มา เฮ้ย ถือว่าพลาดลูกนี้ อือหือ บัตแลนสกิดปลายนิ้ว โจวิลล็อก เซกา ยังไง ออกด้านข้างมาให้ฟอสเตอร์ เอา เอา อะไรเนี่ย มงเข้าไปเฉย โจลินตัน โอ้โห บัตแลน ทำอะไร บัตแลน อือหือ ไม่ได้ยากอะไรเลย ลูกนี้ เมอือหือ โดนดักชิบหาย แต่ออกด้านข้างมา ลูกนี้ยังไง เอเดอร์สัน โอ้โห บอลก็ชอเข้าทาง ชุดนี้นิวคาสเซิลน่ากลัวว่ะ เซกา โจลินตัน ติดมิเชล ยังไง วิลล็อก ลูกนี้ โอ้โห คาลัมวิลสัน โอ้ เอาจนได้ว่ะ กดจนได้ลูกนี้ของนิวคาสเซิล โอ้โหหมดปัญญา บอลมันเป็นทางหมดทุกลูกเลยว่ะ เฮ้ย มาตินมาอีกแล้วมาตินยังไงมาติน ลีว่าเบิร์นเร็วมาให้โรเบิร์ตลูกนี้โรเบิร์ต โรเบิร์ตหาช่องโอ้ยดูบาก้า เฮ้ย อุตส่าห์ใช้ความใหญ่เบียดหามุมยิงมาได้ อือหือทดเวลาหนึ่งนาทีโอ้ยทดน้อยเกิน หมดเวลา โอ้ยชนะอาร์เซนอลกับเลสเตอร์มาทำไมเนี่ยจะมาแพ้นิวคาสเซิลเนี่ย โอ้โห ร้อนแรงนิวคาสเซิล ตอนนี้ Crystal Palace ก็ อยู่อันดับที่เท่าไหร่วะดูไม่ทัน แมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้โห เป๊ปกวาร์ดิโอลาวันนี้มา เควินเดอบรอย เฟอร์นันดินโญ่กุนโดกัน อือหือจัดเต็มสุดๆ ดีอาร์ตลาป็อก ส่วนโค้ชเฮนรี่ก็แน่นอน
Four three three with two out-and-out wingers.
ตัวจริงตัวเดิม
Movement. They give width,
สาม
but they also make
กองกลางดาวรุ่ง
when the ball's on the opposite flank.
ร้อนแรง ของเรา
Their performances will be key today.
ลีว่าวาเลนติโน วาเลนตินี่ กติ ตกเข้ากลางมาให้โฟเดนลูกนี้ ยกมายังไง บัตแลนเซฟ ได้ย้อนยังไง วาเลนตินี่ฝากมาที่ซาฮาแทงให้โรเบิร์ตมีความเร็วโอ้โหหนึ่งหนึ่ง โรเบิร์ตโอ้โห นึกว่าไม่เข้า โอ้ เอาว่ะ ขึ้นนำแมนซิตี้เฉย อืมเล่นในบ้านเขาด้วย อืมฉีกกระชากลาป๊อก วิ่งไม่ทันเลยเว้ย ว้าว เป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่แต่มีความเร็ว โรเบิร์ตลงมาล้วงต่ำไหลง่ายๆมาให้มาติน มาตินลูกนี้คติ โยกมาที่มาติน โอ้ยมาติน โอ้ยล้ำหน้าถ้าไม่ล้ำหน้านะมึง กิลิต ให้คาเซโล ย้อนมาที่เฟอร์นันโด เดอะบอย โอ้โห เดอะบอย แอสซิสลูกนี้โคตรสวย แอสซิสตัดหลัง กองหลังของเรา โอ้โห น้ำหนักพอดีเป๊ะ คือ หนึ่งเท่าแล้วอ่ะ เจ้าบ้านเขาไม่ยอมง่ายๆ เดอะบอย ให้มาเลสเล่นกับมาเลสสองคน มาเลส ริยาดมาเลส ยังไง โฟเดน คืนมาที่มาเลส แทงช่องนี้ วอลเกอร์ เกือบถึง โอ้ โรเบิร์ต มาตินเห็นโรเบิร์ตชี้ไม่ให้ยังไง ลากมาเอง ฝากวาเลนตินี่ ยกลูกนี้ มาติน ไม่พลาด ครั้งที่สอง ต้องงี้ โอ้โห โคตรสวยเลยว่ะ โอ้โห เล่นกันรู้ใจ ไม่จับด้วย โอ้โห ว้าว เฮ้ย มาดิวะ แมนซิตี้ก็แมนซิตี้ อื้อหือ อื้อหือ ครองบอลโคตรเหนียว เฮ้ย โฟเดน โอ้ย บัตแลนไม่ยอม โอ้ย มารัวๆ แมนซิตี้ ชาวเคนเซโล เปิดเข้ามา เอาข้ามหัว อื้อหือ บัตแลน ยังไม่ยอม บัตแลน ข้ามหัวมิเชลมาเฉยลูกนี้โอ้ย ยกมาฝากมาที่โฟเดน โฟเดน ย้อนมา ยังไงเคซุส เคซุสตอกส้นมา อื้อหือ เบอร์นาโด ยังไปตามมาทันเว้ย หมดเวลาแล้ว เป่าแม่จัน เป่า เออ ชนะแมนซิตี้ว่ะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เจอกันใหม่ อี พี หน้า